ถ้าน้องหนุ่มนมมีอาการเหล่านี้ควรรีบตรวจด่วนๆเลย เต้านมบุ๋มมีน้ำออกจากหัวนม คลำเจอก้อนผิดปกติหรือขนาดเปลี่ยนแปลงไป หรือมีอาการเจ็บเต้านมที่ไม่สัมพันธ์กับรอบประจำเดือน สวัสดีค่ะ โบค่ะ อายุ 36 ปี วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพญาไท 1 นะคะ วันนี้มีนัดตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมประจำปีค่ะ อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบเจอเยอะที่สุดอันดับหนึ่งทั้งในไทยและก็ทั่วโลกค่ะ อยากจะบอกว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งเสี่ยง เพราะฉะนั้นยิ่งควรตรวจนะคะทำไมถึงจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมทุกปีใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าการตรวจสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมหรือตรวจสุขภาพต่างๆเนี่ยมันเป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนที่จะเกิดปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจสุขภาพค่ะ มีญาติๆที่แบบป่วยหรือว่าเสียชีวิตไปด้วยมะเร็งนะคะจะเป็นมะเร็งส่วนอื่นๆ เราก็รู้สึกมีความกังวลว่ามะเร็งในส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับมะเร็งเต้านมไหม เพราะฉะนั้นก็เลยมาตรวจเลขอย่างหนึ่งตอนนี้อายุ 36 ปี ก็รู้สึกว่ายิ่งอายุเยอะก็ต้องรีบตรวจเลยค่ะสำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมสามารถทำได้หลายวิธีนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยโบเลือกเป็นแพ็กเกจแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์ค่ะ และสำหรับใครที่อยากตรวจเบื้องต้นนะคะ สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองก็คือส่องกระจกนะคะแล้วก็ดูความผิดปกติหรือคลำกล้ามเนื้อของตัวเองนะคะ หลังประจำเดือนหมด 2-3 วัน ถ้าเจอความผิดปกติก็รีบมาหาคุณหมอด่วนๆเลยค่ะ วิธีการเตรียมตัวก่อนมาตรวจมะเร็งเต้านมก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยค่ะ สามารถกินข้าวกินน้ำมาได้นะคะ แต่แนะนำว่าไม่ให้ทาสเปรย์หรือโลชั่นบริเวณเต้านมและรักแร้เพราะอาจทำให้เกิดจุดบนภาพและทำให้การวินิจฉัยคลาดเคลื่อน ถ้าเคยตรวจเมมโมแกรมมาก่อนนะคะ ควรนำผลมาเปรียบเทียบเพื่อดูความแตกต่างค่ะ และสำหรับใครที่เสริมหน้าอกมานะคะ สามารถโทรมาปรึกษากับทางโรงพยาบาลก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปตรวจแล้วก็ไปพบคุณหมอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปตรวจมาเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าเข้าไปก็จะมีตื่นเต้นบ้าง เพราะว่าเครื่องมันต้องมีท่านู่นท่านี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ใช่ เพราะว่าเวลาที่ทำแมมโมแกรมมันจำเป็นจะต้องให้เนื้อเต้านมเนี่ยกระจายออก ไม่ได้มากองรวมอยู่ที่เดียวกันเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมันจะเห็นได้ชัดขึ้น ทีนี้ผลแมมโมแกรมเนี่ยได้แล้วนะคะ ผลก็ปกติดี ก็แนะนำเดี๋ยวก็ทำปีละครั้ง
ใครบ้างที่ต้องเริ่มตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมคะ
ผู้หญิงเนี่ยความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามอายุด้วยส่วนหนึ่ง อายุมันเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าเราจะเริ่มตรวจตอนที่เรามีความเสี่ยงสูงเนี่ยมันก็น่าจะคุ้มค่ากว่าการที่เริ่มตรวจเร็วโดยที่ความเสี่ยงยังต่ำ เพราะฉะนั้นอุบัติการที่มะเร็งเต้านมพบสูงเนี่ยเขาพบว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยควรตรวจปีละครั้ง ก่อนหน้านั้นอย่างช่วง 35-40 เราก็จะอาจจะเห็นว่ามีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเริ่มเป็นกันแล้ว ก็เลยจะมีคนมาเริ่มตรวจแมมโมแกรมตั้งแต่อายุ 35 ขึ้นไปก็มี
คุณหมอคะแล้วถ้าตรวจพบก้อนที่เต้านมต้องทำยังไงต่อคะ
เราจะดูลักษณะของก้อนเนื้อก่อนว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน กลุ่มที่ดูแล้วคล้ายมะเร็งค่อนข้างมากนะลักษณะดูผิดปกติ ดูมันแตกลุกลามออกแบบด้านข้างแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นก้อนก้อนเล็กเนี่ยเราก็จะส่งไปเจาะตรวจมะเร็งเลยหมอก็จะให้ไปเจาะตรวจถ้าเห็นจากอัลตราซาวด์ขนาดเล็กๆไม่กี่มิลลิเมตรเนี่ยหมอก็จะส่งขึ้นไปทำอัลตราซาวด์แล้วก็เจาะเข็มเจาะตรวจ แต่ถ้าเป็นก้อนที่มีความเสี่ยงไม่สูง อย่างเช่นก้อนที่ลักษณะคล้ายเนื้องอกธรรมดา ความเสี่ยงต่ำแล้วก็จะตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดดูว่าถ้าเกิดมาตรวจติดตามอย่างเช่นทุก 6 เดือนหมอจะนัดมาเช็คดู ถ้าก้อนมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็น่าจะเป็นเนื้องอกธรรมดาอย่างที่เราคาดการณ์แต่ถ้ามันดูโตขึ้นเรื่อยๆ ดูเอ๊ะอาจจะผิดปกติก็จะมีการเจาะชิ้นเนื้อตรวจมะเร็งได้เช่นเดียวกัน
เป็นมะเร็งส่วนอื่นมันจะสัมพันธ์กับมะเร็งเต้านมไหมคะ
ตัวมะเร็งเต้านมมันจะมีพันธุกรรมบางชนิดที่เราค้นพบตอนนี้นะคะ อย่างเช่นเขาเรียกว่า BRCA ยีนพวกนี้แต่ว่าพันธุกรรมมะเร็งเต้านมกลุ่มนี้เนี่ยเขาพบว่าสัมพันธ์กับมะเร็งอื่นด้วย อย่างเช่นมะเร็งรังไข่ ถ้าเป็นมะเร็งรังไข่เนี่ยญาติพี่น้องญาติใกล้ชิดเป็นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นต้องตรวจมะเร็งเต้านมเร็วขึ้นอีก ถ้าเราตรวจเจอพันธุกรรมตัวนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปตรวจเช็คทั้งเต้านมทั้งรังไข่ด้วย
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้ข้อมูล
ยินดี
เป็นยังไงบ้างคะกับการตรวจวันนี้เพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมเช็คเต้านมของตัวเองกันนะคะและที่สำคัญใครที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมอย่าลืมรีบมาตรวจเลยนะคะและควรตรวจด้วยตัวเองทุกเดือนตามที่คุณหมอแนะนำและถ้ายิ่งจองกับ hdmall.co.th ใต้คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าได้ราคาคุ้มมากค่ะแค่จองจ่ายยืดคูปองสะดวกมากๆหรือใครจะทักสอบถามแอดมินก่อนก็ได้นะคะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ